ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคยังคงอยู่กับศิลปินเสริมโชคสาวสวยเสียงดี คุณเบลฐาขนิษฐ์ที่วันนี้เธอได้นำเอาบทเพลงสุดปังเทพบุตรใจหมา ที่มียอดวิวทาง YouTube มากถึง สองร้อยสามสิบ ล้านวิว มาร้องสดๆให้ฟังกันครับ
ถูกทำร้ายใจเจ็บช้ำจนด้านชาจากเทวดาในร่างมามาลวงหลอกอยากมีอีไหมเป็นยังละไอคือบ่บอกมาเงิดบักภาคสังกามาหลอกคนฮักจริงบอกเกิดเป็นลูกผู้หญิงมีหมดลูกบ่หูดอกยอมพลีกายใจแล้วบ่คืดย่านนี่ยังดอกอยากมีคนเคียงข้างบ่ได้เอาไว้แค่มาตอกไม่ได้ต้องรับกับความกับกลอกของใคร แม้ข้างในจะเจ็บคงได้แต่ทำใจ อีกโดนปันใดสิกูว่าใจเฮาได้คืนจึงจำต้องปวดร้าวแต่ก็ยังต้องฝืนในมือที่ต้องยืนท่ามกลางผู้คนอย่างเดียวได้แม้ข้างในจะปวดเกินกว่าจะทำใจ บ่ว่าจังใดก็ต้องหายใจต่อเทพบุตรใจมาบ่มีคำว่าพอเหตุเวรเหตุกรรมอย่างน้อสังการมาพอคนหลายใจแม้ข้างในจะปวดเกินกว่าจะทำใจ บ่ว่าจังใดก็ต้องหายใจต่อเทพบุตรใจมาบ่มีคำว่าพอเหตุเวรเหตุกรรมอย่างน้อสังการมาพอคนหลายใจ
สวัสดีครับน้องเบ
สวัสดีค่ะ
ลเพลงนี้ก็คือชื่อจริงคือเทพบุตรใจหมา
บักภาค ค่ะ
ชื่อเล่นก็คือก้อง
ฮะ ฮะ จริงๆเพลงเพลงนี้เฮียโนเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะใช่พี่ก้องแต่งเพลงให้
เอ อ เออแล้วก็ได้ทั้งโปรดิวเซอร์ดีคำร้องทำนองดีนักร้องดีพอดีเหมาะสมกี่ร้อยล้านวิว
นักร้องก็ดี สองร้อยกว่า
เฉพาะผัวเข้าไปดูสองร้อยกว่าวิว
เมียอีกยี่สิบ
เมียยี่สิบ เออโหเพลงนี้คาดคาดคิดไหมว่ามันจะโอ้โหคนชอบขนาดนี้
ไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นซิงเกิลที่สองอะค่ะ
อืม
แล้วพี่ก้องแต่งชื่อเพลงค่อนข้างจะเป็นเพลงรุนแรง
อืม
ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วย จริง ๆ หนูจะชื่อเบลขนิษฐา
อืม
แต่พี่ก้องบอกว่าเฮ้ยสลับเอาชื่อจริงมาดีกว่า ใครๆก็ชื่อเบล ใครๆก็ชื่อขนิษฐาอย่างเงี้ยค่ะเป็นฐาคณิต
เออ
ค่ะ ก็เลยลุ้นว่าเพลงนี้จะมาหรือเปล่า
เอาโอเคมีความสุขกันต่อครับผมเชิญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่บ้านเรา เดินตีนเปล่าแรมปี พรหมจารีก็หามีรอยไม้ เข้าเมืองฟ้า